สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch
WatchWhy Channel
Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติงเช็คอินได้เปล่า
ถูกต้องจ้า ไม่ใช่ติ่งวันนี้นะคะ เราก็ได้มาทำ Reaction Funny Moment ของน้องๆ ENHYPEN ถูกต้องนี่เหมือนเป็นครั้งแรกเลยไหม
ENHYPEN ครั้งแรกเลยเป็นการเปิดศักราช
ใช่
Funny Moment ของน้องๆเล็กน้อยกรุบกริบ
ถูกต้องวันนี้ก็เลยจัดมาเป็นคลิปสั้นๆสัก10นาทีให้ทุกคนได้
ใช่
มาดูพร้อมกับพวกเรานะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคลิปไหนแนะนำก็ปามาได้นะครับผม
ปามาได้เลยนะ
แล้วเดี๋ยวมีโอกาสหรืออะไรยังไงเดี๋ยวก็จะทยอยทำให้นะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณช่องยีแลนด้วย
ใช่จ้า
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ ถ้าออกัเสียงผิดอะไรยังไงต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่า
บ ใช่ ทุกคน
เราขึ้นบ้านไว้ให้แล้วนะขอบคุณค่ะ
ใช่จ้า แล้วก่อนจะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใช่
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ทั้ง 3 ช่องทางของ Watchwhy Channel เลยค่ะ
ถูกต้องจ้า
ฝากด้วยนะ
โอเคพร้อมไหม
พร้อมมากๆ อยากดูมาก
ไปดูกันเลยจ้า
ไปค่ะ ยอนจิน
อันนี้มีหลายวงเลยนะ
ใช่ใช่ ซึงมินน้องจองกุ๊ก
วินวิน
โอ้วินวินเลือกรูปแซ่บมาก
ลูคัส
Hello K-Poppies and non-K-Poppies.
K-popping
I just wanted to say hi and introduce the video of ENHYPEN doing funny things, funny moments that I found. And yeah, so make sure to like and subscribe for more videos like this. And if you have any recommendations, then leave it in the comments below. Alright, enjoy!
โอ้เขาน่ารักจัง
저는
นิกกี้
5년생. 5년생이네. 2005년 12월 9일인가?
พี่ซึง
พี่ซึง พี่เจเท่จังเลย
ความแรงมาก
เอ้ย spoil
spoil หน้าพี่ซึงแตกตื่นมากน้องเล็กเนาะ
พี่ซึงแบบว่า
여기까지. 아 진짜. 근데 진짜 제 머리에 대해서 하고 싶은 말이 한 제 머리 얘기하다 보니까 제가 얼마 전에 그 사진 찍어가지고 전신상 포스터 찍어가지고 올렸던 사진이 있는데
น่ารักอ่ะ
일단 제가 머리 지금 안 한 이유는
เออ
솔직히 말해서 좀 빠질 걸 예상하고 좀 엄청 진하게 했거든요. 그래서 지금 살짝 머리가 좀 조커가 되어 있는 느낌이에요. 너무 보라색이 솔직히 자기가 지금 고양이 귀 차고 있는 게 매우 귀엽다 생각한다. 솔직히 자기가 지금 고양이 귀 차고 있는 게 매우
อุ้ยสนุกน่า
โอ้ย
รัก
귀엽다 생각한다.
น่ารักมาก ว้าย
อ้า
กระดิก น่ารักจัง
이게 뭐가? 어, 이제 응? 응? 응?
อืม
อ้า
잠시만.
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เอ้ยน่ารัก
아 맞네. 항상 넣어놓은 데가 있어. 하나, 둘, 셋. 서로 왜 하지 마.
โอ้น่ารักมาก
엔하이픈 팬이네 진짜. 너가 엔하이픈 팬이죠. Researching how I could spend my summer vacation in a
เออ
จะช่วย
นิกกี้ ตาเหลือกเลย อ้า
พี่เจ
뭐야 뭐래? 아 이거
ตายพี่เจ๊ก
나 연기를 너무
น้องปัดตัวอะไรออกไปเหรอเนี่ย
แมลงนะจะเป็นแมลงไหม
น่ารัก น้องอ๋อน้องแบบน้องไม่ชอบ
น้องไม่ชอบ
เอ้ยแต่มันเยอะมากเว้ย
ในป่ากันเนาะ
เออเต็มเลย
의자가 중요한 게 아니었네 이거.
น่ารักจัง
평총 평총. 니키야. 니키 울지 마. 니키야. 진짜 어린데 벌써부터 이렇게 성숙하고 어떻게 보면 솔직히 나보다 어른스럽기도 한데 진짜 이렇게 춤도 잘 추고 멋있고 예쁘고 사람을 다 하는 게 진짜 대단한 것 같아.
เออ
갑자기 너무 다 하지 말고 한 가지만 해줬으면 좋겠어. 그만큼 너는 너무 좀 우리 엔하이픈의 다재다능한 막내
<laughs>
표현을 많이 못하고 있어서 많이 아쉽다고 생각합니다. 우리 팀의 춤을 잘 맡겨줬으면 좋겠고
อุ้ยน่ารั ก
인기 말 잘 듣죠. 네. 그래서 이런 식으로 하면
ที่สึงน่ารัก
ใบคำอ่ะใบค
ไอ้จังหวอน
Hello.
이렇게 손 보여요? 저?
เฮ้ยนึกกินน่ารักจัง
กอดกอดกอดว้าว
Why do we desire? Why do we desire? Why do we desire? One last question. One last question.
이런 거 한번 하고.
อันนี้ในไอแลนด์เลยนะ
น่ารัก
제이클럽 아닌데? 제이클럽 너무 귀여워.
โอ้ยมองบนหนึ่ง
น่ารักจัง
정원아, 나 귀여워.
กลั้นกลั้น
โอ้น่ารักมาก พี่ทนไม่ไหวแล้ว น่ารัก โอ้ยเจนนิ่งมาก โอ้
โอ้ยเท่มาก
เท่มาก
아니 약간 하트 저 셔츠도 웃겨. 누가 시작 좀 해.
시작!
ไม่เคยเห็นเขาทำอะไรแบบนี้เลยนะปกติแบบเขาแบบ
เท่
애교로 웃길게.
애교로 10, 9, 8, 시작.
หน้าแดงเลยอ่ะ
หัวโขก ว้าย
외국어 배울 때 안 좋은 말부터 배우는 사람 많던데. 저도 좀 많이 배웠어요.
ตอนไอร์แลนด์ตอนแข่งไอร์แลนด์ เอ้ยน่ารักน่ารัก
이게 괜찮아. 흑역사 많은데 연습생 누가 흑역사 생긴 사람도 없어. 그냥 제일 좋아하더라. 엄마도 위치에 올라간 거는
คุยกับออมม่า
사실 많은 분들이 너가 떨어지면 너무 아깝다고 생각을 해서 많은 분들이 투표를 해주신 거거든. 좀 성훈이나 희승이 형처럼 이렇게 좀 들고 만지게 해줄 순 없을까?
아, 역시 우리 엄마구나.
아,
그러면
โอ้น่ารักไอ้เต้า
끝나고 바로 올려줬어. 오늘 그러면은 한 2개 올렸어.
찍는 대로 올리자.
오늘 진짜 많이 올렸어.
저도 좀 무거운데. 저는 정원이를 이미 많이 먹어봤기
โอ้ยเต้ามาก
이미 많이 먹어봤기
มันเป็นม็อบแมปโอเลิศโอเลิศ
อ่า
เต้ามา นี่
<laughs> จบไปแล้วทุกคน จบไปแล้ว
ใช
โอ้ยน่ารัก่มากเป็นอีกวงหนึ่งที่น่ารักมากและเราโดนตกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
ใช่ จริงแล้วเออน้องๆน่ารักมันจริงเนาะแบบทุกคนมีมุมที่ จากที่แบบดูบน stage อาจจะแบบเท่ๆอะไรเงี้ยพอมาดู
ใช่
funny moment อะก็จะแบบมีความน่ารัก
น่ารัก เหลือตัวแค่นี้ตัวจุ้มตัวเล็ก
จริงแล้วก็แบบทุกคนแบบ energy ดีอยู่นะหมายถึงว่าก็เป็นวงตลกอีกวงหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ จริง
คือแบบน้องน่ารักแล้วก็พูดอะไรก็คือดูขำมาทุกคน
ใช่ เอ็นดูมาก ชอบตอนที่เขาทำแข่งทำน่ารักอะเออ
แต่งโย่อะ จริง เจอพลังของพี่ฮีซึงเข้าไปหน่อยเจก็คือกันไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเจ๊คือขำไม่ไหวแล้ว
เอ้ยพี่เจกันไม่ไหวแล้ว
ใช่
น่ารักไอ้เต้ากันมากเลยทุก่คน
ใช โอ้ยเอ็นดูมาก จริงทุกคนแล้วคือจะบอกว่าภาพจบอะ
ถ้าจะจองวอนแบบ
อ้าปากค้าง
ไอ้เต้ามากินข้าวเร็วอยากเรียกมากินข้าว
จริง น่ารักมาก โอ้ยเอ็นดูเนาะเดี๋ยวไว้ยังไงเนี่ย เราก็จะได้มีโอกาสมาทำให้ทุกคนอีกแน่นอนนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าถ้าใครมีคลิปไหนสนุกสนุกก็ปามาได
ใช่ จริงๆ ปามาได้เลยเราเห็น้น้องๆแบบเออขอ funny moment ของ ENHYPEN กันอยู่เหมือนกันเนาะถ้ามีใครมีแนะนำก็ปาลิงก์มาได้เลยนะ
ใช่ ใช่ครับผมเนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
อืม
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย